ไม่ดับเครื่องเหรอ
ยังไม่ดับ
ฮะ
เดี๋ยวถ้านานค่อยดับ
ถ้านานนะ
เพราะว่าเพิ่งลงมาไง
อ๋อ
บ่อเจ้าซางคำ
โอ้นี่เหรอบ่อเกลือ นี่บ่อเกลือ
ล่างเลย ใช่ขวดมาเลย ฮะ โอ้หมวกที่หมวกบ้านเนี่ยเขาก็เยอะแล้ว
ถ่ายรูปบันไดได้ถึงขั้นที่เนี่ยเนี่ยเขาเอาน้ำเนี่ยมาหาเกลือเพราะเราเป็นเกลือ เขาเอาน้ำเนี่ยไปต้ม แล้วมันขึ้นเป็นเกลือเลย
นั่นในบ่อน้ำอยู่ข้างบน
บ่อเนี่ยเนี่ยขึ้นดูได้นะ บันไดที่สี่ แบบนี้เนาะ บ่อเนี่ย เราแตะแตะ ไม่มีเกลือ
ตาเนื้อไม่โดนตาลูกหล่น
มันจะว่าแบบนี้มันมือ
เนี่ยได้ไหม เอาตรงนี้นะนี่นะตรงนี้นะ ไอ้นู้นทำเสร็จตั้งนานแล้วเหรอ
ได้สวยนี่มัน
เอาไงได้ครับ
นี่เกลือนี่ ก็ไม่ได้ขายแพงนะ
จ้า
นี่เหรอที่ต้มเองออกมาเหรอ
อ๋อนี่คือ นี่คือต้มทุกวันแล้วก็ตั้งแห้งแล้วก็คือไปใส่ในนั้นเหรอ
จ้า
เอาไปใส่พักไว้ก่อนเหรอ
จ้า
อืม
อ่าน้ำเค็มนี่มันมีทุกจุดไหมหรือว่ามีเฉพาะบางจุด
นี่
มีเฉพาะบางจุดจ้ะแต่ในหมู่บ้าน
ขอ ขอขอตักได้ไหม
มันยังไม่มีเกลือ
นี่มีตรงนี้ได้ไหมเอาเร็ววิดีโอ
เออเลิกวิดีโอนะ
ดูกันหน่อย นี่มันมีเกลือตรงเนี้ย
จ้ะ
ขอตักหน่อยมีที่ตักไหม
โอ้นี่ต้มไปแล้วก็ตักขึ้นไปอย่างอย่างนั้นเหรอ
ต้มให้แห้งแล้วก็ตักขึ้นที
ใช่
อื
เดียว
เนี่ยพี่หนุ่มตักขึ้นไปแบบนี้นี่เห็นไหมมีเกลือนี่
ม
ขอตักหน่อยอยากตัก อ่ะมาวิดีโอ
เดี๋ยวไปท้ายตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อกูกิน
ไปท้ายที่เดือก่อนเอามาได้เดือก่อน
คุณท้ายนี่ก่อนที่เดี๋ยวกูตักว่าพี่ตักนี่เข้าไป
หนึ่งสองสามไปแล้ว
เป็นเกลือไหม
เอ็นดี
เฮ้ยแปลกจัง
นี่ นี่มันเป็นเกลือ เขาก็ได้ตักบ่อยๆอ่ะ
ไม่ค่ะรอให้มันแห้งทีเดียวเลย
อ๋อทีเดียวเลยเหรอคะ
จ้ะ
นี่
โอเค
เย้ เย้
เอาอะไรก่อนเลยเพื่อนนายไม่ช่วย
เอานะ เออ
นี่เกลืออันนี้
เราได้หรอกถ้าไม่ได้ล่ะทุ่งให้
อืมอืม
โอ้เกลือ
เออ เนี่ยเวลาเวลามาถ่ายรูปมันเลยช่วยนะ
อืมใช่ อืมอืม
นึกออกมา โอ้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวมึงลงกันเนี่ยลงกันเลย อันนี้เป้ลงอย่างนี้แหละอ่านขึ้นมาไม่มีลงอยู่ที่ท้ายแบบนี้
สวัสดี สวัสดีครับ นั่งเอานี่ตั้งเอาเลย
ขาวแบบนี้เลยอ่ะ
นี่ก็ นี่ก็ สองพันกว่าโล
โอ้อันนี้ด้วย ตักขึ้นมาแล้วตากไว้
มาพักไว้แบบนี้นะครับ อย่างเชียงใหม่เขาสั่งทีเขาสั่งเยอะ
นี่ วิธีการต้ม เอาน้ำนั่นมาต้มนี่
เนี่ยหนูจะเอาภาพถ่ายไปยืนด้านหลังอยู่มุมนี้นี่ ยืนตรงนี้
เอาน้ำแล้วมาต้มเลย
นี่
ร้านเกลือสินเธาว์ตาวัน
เนี่ย มือกล้องอยู่ตรงโน้น ตรงเก้าอี้
อ๋อ
ในสมัยก่อนเขาไม่มีถังน้ำเขาก็ตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่นี่แหละครับ
อ๋อ
คนได้เป็นพันกระบอก
อ๋อแล้ววางไว้
เก็บเอ่อเก็บน้ำเพราะว่าไม่มีถังไง
อ๋อค่ะค่ะ
<laughs>
แกบอกว่ายิ่งวางไว้นาน ก็เกลือยิ่งขาว
โอ
แล้วพอนั่นแกก็เลยพักน้ำไว้ก่อนรู้หนุ่มเนาะพักน้ำแล้วถึงมาต้ม
้
แล้วเกลือยิ่งจะขาว
เค็มจริง
เค็มพี่หนุ่มไปชิมได้
มันไม่เค็มโดด มันเค็มแบบกลมกล่อม
อืมนี่พักที่พักน้
แก ใช่ของแกพักสามถังเลยเพราะแกยิ่งพักนานแกบอกยิ่งขาวเกลือนู่นไปชิมได้
ำพี่ชิมแล้ว
นั่นเป็นโปรโมชั่นไม่ได้
ไหนลองชิมดูดิ
มา
หวานไหม
นี่ดู นี่เกลือที่ได้แล้ว
โอ้เกลือสินเธาว์จากบ่อจะหวานใช่ไหม
มันไม่เค็มโดดเหมือนเกลือสมุทรครับมันแบบ
คือไม่เค็มปิดปี
อ๋อไม่เค็มปิดปีจะหวานคล้ายน้ำตาล
กลมกล่อม
เค็ม
เค็มเหมือนเกลือ
เอาปลาเผามันจะติดเนื้อปลาไง
น้ำนมข้าว ธนาคาร
แล้ว
ก้อนเท่าไหร่อะคะ
แบบ เนี่ย
แล้วถ้าเอาไปดองปลาดองอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เกลือนี้แหละครับดีที่สุด
ก็ไม่ก็คือปลาก็ไม่ไม่ไม่เสียไม่ไร
ไม่เน่าไม่เน่าครับเกลือสมุทรมันจะเน่า
อ๋อก็เหมือนเกลือทั่วไปเลย
ครับ ถ้าเกลือทะเลถ้ามาทำของดองมันจะเน่าเพราะว่ามันมันมีสารไอโอดีนไง
อืม
อ๋อ
อ๋ออันนี้ไม่มีเหรอฮะไม่มีไอโอดีนเหรอ
ครับไม่มี ครับไม่มี
เพราะว่าต้มสุกแล้วไง
โอ้ เหรอ
ครับ แต่น้ำมันมีเพราะว่าไอโอดีนมันเหลือน้อยไง
อุ้ยลองสบู่กันไหมเรา ไม่เอาสบู่แล้วนะ อันนี้อะไรคะ
ขายงานฝีมือค่ะ
อ๋อ